สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีก็คลิปนี้เนี่ย ก็อาจจะแตกต่างจากคลิปอื่นนะปกติผมก็จะชอบแบบเล่นเกมอะไรอย่างงี้นะก็คลิปนี้เนี่ย ผมคิดว่าอาจจะลองเปลี่ยนแนวสักคลิปหนึ่งนะครับเผื่อแบบมันจะดีเนาะ ก็คลิปนี้จริงๆคือผมก็อยากจะพูดมาด้วยแหละทุกคนก็คือผมคิดว่ายุคนี้เนี่ย คนที่ดูคลิปอยู่เนี่ยก็น่าจะแบบเขาเรียกอะไรอยู่ในช่วงวัยรุ่นที่แบบอาจจะอยากสร้างตัว หรือการหาเงินเพื่อที่จะต่อยอดอนาคตตัวเองนะครับ ซึ่งผมก็เป็นแบบนั้นแหละผมก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะแต่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกทุกคนเนี่ยก็คือ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่หลายคนเนี่ยก็สายสร้างตัวนี้ไม่ค่อยชอบเลยก็คือการพนันนั่นเองนะฮะ แต่คือทุกคนครับรู้อะไรไหมครับ <laughs> จริงๆมันมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมองว่ามันไม่ใช่การพนันแต่ ส่วนตัวผมแล้วก็ คนบางกลุ่มมองว่ามันเป็นการพนัน นะครับและการพนันมันก็ไม่ได้ทำให้ใครชีวิตดีขึ้น นะครับใช่ครับทุกคนและสิ่งนั้นที่หลายคนคิดว่ามันไม่ใช่การพนันมันไม่ใช่แบบพวกสล็อตบาคาร่าอันนั้นมันคือการพนัน 100% ครับทุกคน แต่สิ่งนี้ที่ผมจะพูดถึงมันคือตลาด forex ครับแต่คือผมเชื่อว่าหลายๆคนวัยรุ่นหลายๆคนหรือผู้ใหญ่ทุกคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยหรือคนที่อยากกำลังสร้างตัวเนี่ยต้องรู้จักคำนี้แน่นอนก็คือการเทรด นะครับการเทรดเนี่ยคือมันก็ทำให้บางคนก็มีรายได้นะครับมาจุนเจือตัวเองทุกวันก็ได้เป็นได้แต่คือกลับกันแล้วเนี่ยประมาณ 90% ก็สูญเสียมันนะครับสูญเสียเงินนั่นเองให้กับตลาดนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะชอบเทรดไอ้ตัวนี้ครับที่ชื่อว่า XAU USD มันก็คือทองคำของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะ คือการเทรดจริงๆมันก็ คือหลายๆคนก็รู้เนาะแต่คนยังไม่รู้ก็อาจจะผมขออธิบายสั้นๆก็คือ มันก็เหมือนกับแบบ เราทายราคาว่าแบบ มันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะครับง่ายๆเลยนะครับกด buy กด sell ซื้อขายนะครับถ้าสมมติเราถูกทางก็ได้เงินไปนะครับแต่ถ้าผิดทางก็เสียตังค์ นะครับรู้ๆกันอยู่นะฮะแล้วทำไมผมถึงบอกว่ามันคือการพนันทุกคน ก็คือบอกอย่างนี้นะครับจริงๆผมอะตอนไปเล่นแรกๆอะมันก็ได้นะ เล่นแรกก็ได้นะแต่คือตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังหาความรู้อยู่ใช่ไหม คือมันก็ได้จนปรากฏมันมีวันหนึ่งผมได้วันละหมื่น เฮียมึงบ้าไปแล้วก็คือวันละหมื่นเนี่ยมันเยอะมากเลยนะทุกคนทุกคนคิดว่าเหมือนกันปะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอได้มา10,000ใช่ไหม คือถ้าเป็นนิสัยคนทั่วไปอ่ะมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็คิดว่าทำไมมันง่ายจังวะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือขนาดผมตอนนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระวังตัวนะครับ ผมเป็นคนที่ระวังตัวที่แบบพอได้มาปุ๊บก็อ่ะถอนออกมาก่อน แล้วก็แบบฝากเข้าไปใหม่ฝากน้อยๆนะครับคือ10,000อ่ะกำไรเราได้แล้วนะฮะ <coughs> นี่ขนาดผมเป็นคนที่ระวังตัวนะเนี่ย อ่ะหลังจากนั้นผมสูญเสียตังค์ได้ยังไงนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนผมเทรดมาแล้วประมาณปีกว่าๆนะครับแล้วก็เพิ่งมาเลิกนี่เองนะเพิ่งมาเลิกนี่เอง ก็อยากจะบอกว่าทำไมผมสูญเสียมันให้กับมันนะก็พอมาได้10,000เลยใช่ไหม พฤติกรรมของคนทั่วไปแล้วก็ผมด้วยเนี่ยก็คือจะเป็นการฝากเงินแล้วมาเล่นต่อนะครับเพราะว่าเห็นแล้วมันได้อะเนาะพอเห็นปุ๊บว่ามันได้เนี่ยเราก็อยากจะมาเล่นต่อนะครับพอเรามาเล่นต่อปุ๊บ มันจะมีครั้งหนึ่งที่เราเสียจนหมดตัวเลย นะครับพอเสียจนหมดตัวไปปุ๊บใช่ไหม พอแบบเงินในบัญชีเหลือศูนย์ปุ๊บเราจะเติมเข้าไปใหม่ครับอันนี้แหละเป็นจุดที่ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับผมนะแล้วผมมันทำให้ผมชีวิตเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับ พอเราเติมเข้าไปใหม่เนี่ย มันก็นั่นแหละครับเขาเรียกโดนอารมณ์ครอบงำ นะครับผมแล้วก็เสียเหมือนเดิมหลังจากนั้นเนี่ยก็เติมเติมเติมเข้าไปใหม่วันนั้นอะภายในวันเดียวเนี่ย บางคนเนี่ยหมดเลยนะครับแต่ผมยังดีที่อาจจะยับยั้งชั่งใจได้นะครับก็คือแบบ คือพอเติมมาแล้ว 2-3 รอบมันไม่ได้ก็เอาไว้เล่นใหม่พรุ่งนี้นะฮะ แต่คือผมคิดว่านะ ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นการพนันรู้ปะ คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับทุกคนครับทุกคนเห็นกราฟไหม คือทุกคนเนี่ยอ่ะคนที่บอกว่าอ่ะขอหาความรู้เดี๋ยวค่อยมาเทรดยังไงมีความรู้มันก็เล่นได้ใช่ไหมครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับทุกคน ผมจะยกตัวอย่างในการเปิดกราฟทองคำมาให้ดูนะครับอย่างอันนี้ นะฮะคือมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ คือผมอยากจะบอกครับว่าตลาดนี้มันสร้างมาเพื่อไม่ได้แจกเงินกับทุกคนครับทุกคนเข้าใจที่ผมจะพูดไหม ตลาด forex มันสร้างมาเพื่อ ก็มาเพื่อหาเงินให้มันอยู่แล้วเข้าใจเลยไหมครับ คือเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อแจกตังค์ให้กับเรานะครับ ก็คือมันก็บอกอะไรอ่ะมันก็จะมีบางคนบอก คือถ้ามีเทคนิคดีๆใช่ไหมมีเทคนิคที่ดีหรือมีจุดเข้าที่ดีเนี่ย มันก็จะเขาเรียกอะไรมีโอกาสทำกำไรได้สูงนะครับมีโอกาสขาดทุนน้อยผมจะเล่าอย่างนี้ครับทุกคน คือบางทีเนี่ยอย่างสมมติเห็นกราฟลงมาอย่างนี้ใช่ปะอ่ะจุดนี้นะครับ ปึ๊บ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 ลงมาอ่ะจุดนี้นะครับทุกคนที่เมาส์ผมชี้นะครับ จุดนี้เนี่ย เชื่อไหม 80% เขากด buy ก็คือซื้อ นะเพราะถ้าเป็นการซื้อเนี่ยกราฟมันจะต้องขึ้นถึงจะได้กำไรใช่ไหมอ่ะผมเชื่อตรงจุดนี้นะครับ 80% กดซื้อแล้วมันเป็นอะไรไงต่อครับ แม่งทุบลงมาอีกรอบหนึ่ง เห็นมันลงมาสั้นๆอย่างนี้แต่ความจริงมันลงมาเยอะมากนะทุกคนนะ คือ forex เนี่ย แม่งขึ้นลงนิดเดียวเนี่ยไปหมดเลยนะน้องชายนะไม่ใช่เล่นๆนะพวกนี้อ่ะแล้วพอมันทุบลงมาอีกจุดนี้ใช่ไหมครับ อ่ะหลายคนก็คิดว่าอ่ะตัวเองแม่งเข้าแม่นและอ่ะจุดนี้แหละแม่นสุดแล้วกดซื้อแม่งเลย แล้วมันก็ขึ้นไปใช่ไหม ถ้าสมมุติใครบางคนเนี่ยปิดเอากำไรตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ารอดไปนะครับแต่บางคนเนี่ยอยากถือยาวๆ นะครับผมนะแม่งไม่ให้ถือยาวหรอกมึงเอ้ย แม่งก็ทุบอีกสักรอบนึง อย่างที่ผมบอกคือผมรู้นะว่าตลาด forex มันมีความผันผวนเยอะ นะครับแต่คือ ยังไงก็มีเจ้าตลาดแน่นอน มีเจ้าตลาดที่คอยดูว่าแต่ละคนเนี่ยซื้อขายในจุดไหน มันรู้อยู่แล้วครับว่าเราอยากจะเล่นจุดไหน อยากจะเข้าจุดไหน มันรู้อยู่แล้วอ่ะแล้วผมยกตัวอย่างนะ กว่าแม่งจะมาขึ้นเนี่ยแม่งก็จุดนี้ใช่ไหมครับ หลายคนเนี่ยอ่ะคนที่โชคดีแล้วก็แม่นที่สุดเนี่ย buy ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะตรงนี้เลย อ่ะแล้วปรากฏพอกราฟมันขึ้นไปปุ๊บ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  อ่ะแล้วแม่งก็ย้อนกลับลงมาอย่างเงี้ยเห็นปะ คือมันแบบเห็นปะมันมีการย้อนกลับลงมานิดนึงด้วยนะทุกคน เห็นปะนิดนึง นะครับ คือผมจะบอกอย่างนี้ครับ คือการเทรด forex ใครที่ไม่รู้นะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า SL หน้าไม้ สมมุติคนที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ย แล้วพอซื้อไปปุ๊บกราฟแม่งขึ้นไปแล้ว เขาตั้ง SL หน้าไม้ SL หน้าไม้เนี่ยคือตัวที่แบบกันขาดทุนนะฮะก็คือถ้าสมมติกราฟมัน กำลังจะแบบดิ่งลงมาเนี่ย มันจะทำการปิดออเดอร์ให้ทันทีเลยนะครับ เพื่อเป็นการแบบกันไม่ให้ตัวเองเสียเงิน นะครับ นั่นแหละที่ผมบอกก็คือพอคนแม่งซื้อจุดนี้ใช่ไหม แล้วพอกราฟขึ้นไปปุ๊บอ่ะเริ่มตั้ง SL หน้าไม้แล้วแม่งย้อนกลับลงมา แม่งไปโดน SL หน้าไม้ ปรากฏคนที่ได้ออเดอร์ที่ซื้อไปเนี่ย โดนปิดออเดอร์ไปแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ เฮ้ยแม่งก็ขึ้นไปเลย <laughs> แม่งก็ขึ้นไปเลย นะครับพอแม่งขึ้นไปแล้วยังไงอ่ะไอคนที่เปิดออเดอร์ไปแล้วโดนปิดไปแล้วอ่ะยังไงเจ็บใจดี นะครับผมแล้วคือก็ไม่ได้ตังค์นะครับ แต่บางคนก็ ใจแข็งหน่อยนะครับ ก็ทนถือไปจนมันขึ้นก็ได้กำไรไป ถือว่าคนนั้นชนะนะครับ ซึ่งคือมึงคิดเอานะครับไอคนที่ถือทนถือไปเนี่ยแม่งต้องจิตใจกล้าขนาดไหนอะ คือแบบเป็นผมนะ คือแบบมันต้องไม่มีอะไรจะเสียแล้วเข้าใจปะการที่เราเข้ามาซื้อขายอะไรสักอย่างที่มันแบบ เราไม่รู้อนาคตจริงๆว่ามันจะขึ้นหรือลงหรือเปล่าอะด้านการลงทุนก็เช่นกัน เราไม่มีทางรู้ครับว่ามันจะขึ้นหรือลงใช่ไหม แต่อย่างน้อยเนี่ย ข่าวมันก็เป็นตัวช่วยได้ แต่ผมอยากจะบอกครับ forex ไม่มีอย่างนั้นครับ ข่าวแม่งก็ไม่ช่วยอะไรเลยครับ ถึงคุณอ่านข่าวแม่งก็ไม่ช่วยในการตัดสินใจในการเล่นครับ เพราะอะไรรู้ไหมมันมีอยู่ มันไม่ได้มีอยู่แหละแม่งทุกครั้งเลย คือสมมุติไอทองคำเนี่ยผมอยากจะบอกว่าปัจจัยในการขึ้นลงของมันเนี่ย ก็คือถ้าสมมติทองคำถ้าสมมติเราอยากจะ buy ใช่ไหมอยากให้ทองคำมันขึ้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูข่าวว่าไอประเทศสหรัฐเนี่ย เศรษฐกิจมันดีหรือเปล่า ถ้าสมมุติเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยก็ซื้อทองคำกันได้เลยครับตามสบายเพราะว่า ทองคำมันเป็นอะไรที่สวนทางกับ เศรษฐกิจนะครับผมนะถ้าสมมติเศรษฐกิจมันดีทองคำก็จะลงเศรษฐกิจแย่ทองคำแม่งก็ขึ้นนะครับแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เงินดอลลาร์แม่งอ่อนจัดเลยตอนนี้ก็อ่อนอยู่เหมือนกันนะครับทองคำก็ขึ้นมาเนาะคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่มันเป็นข่าวหนึ่งที่หลายคนคิดว่าทองคำเนี่ยแม่งจะต้องขึ้นอย่างแน่นอน นะครับ แล้วผลเป็นไงครับ พอข่าวออกปุ๊บใช่ไหมกราฟแม่งเล่นทุบลงมาเลย ทุบลงมาไม่พอนะครับ แม่งทุบลงไปอีกรอบนึงแล้วแม่งก็แบบ คือทุกคนเข้าใจไหมข่าวอ่ะ มันส่งผลให้ทองคำมันขึ้นใช่ไหมแต่เจ้าตลาดเนี่ยมันรู้ว่าคนหลายคนจะซื้อจุดนั้นนะครับ มันก็เลยเล่นทุบลงมาแม่งเลยทุบทุบทุบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเห็นว่าโอ้ยเฮียคนแม่งตายห่าหมดแล้วว่ะเฮ้ยกินตังมาได้เรียบร้อยแล้วอ่ะทองคำขึ้นได้ฮิวไอ้เหี้ยแล้วไงต่อครับ หลังจากทุบเสร็จแม่งก็ขึ้นไปแล้วขึ้นไปดวงจันทร์เลยจังหวะนั้นอะ เออ ใช่ อันนี้ผมพูดจริงแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลายรอบแล้วด้วยนะครับ ที่แบบ ปัจจัยไหนที่มันทำให้ขึ้นใช่ไหมมันจะเล่นทุบลงมาก่อนให้กราฟมันลงมาเยอะๆนะครับ แล้วมันก็จะค่อยแบบจังหวะไหนที่คนเสียตังค์ไปแล้วเนี่ย มันจะค่อยปล่อยให้มันขึ้นไป นะครับ ส่วนการลงก็เช่นกันนะครับ การลงก็เช่นกันครับทุกคน เหตุไหนที่ทองคำควรจะลงเนี่ย แม่งไม่อยากให้ลงไวครับทุกคนอ่ะทุกคนสังเกตดูนะ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ สมมุติมีคน อ่ะขายไปแล้วอ่ะ sell ทองคำตรงนี้ short sell กราฟลงมาใช่ไหมครับ แล้วยังไงต่อทุกคนเห็นมันลงตรงนี้ใช่ไหมใครปิดก็โชคดีไปครับ ไอ้เหี้ยตลาดนี้แม่งคนถือยาวไม่รอดเลยอ่ะคือพอปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าคนปิดตรงนี้คือรอดไปแล้ว แต่คือกราฟแม่งเล่นย้อนกลับขึ้นมาอีกอ่ะเห็นปะ คือทุกคนครับ ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมเตอะ เหลี่ยมเตอะจัด อ่ะแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับ คือถ้าทุกคนเห็นนะครับ จุดที่มันจะควรลงจริง ๆ มันคือตรงนี้นะครับ แต่คืออย่างที่บอกครับ คือตลาดมันไม่ซื่อตรงกับเราอยู่แล้วนะครับ ทุกคนคือการที่เราจะมา sell เนี่ย สมมุติคนแม่งอยากจะ sell ตรงนี้ใช่ไหมมันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องลงมาตรงนี้ แม่งก็มาเล่น short sell ตรงนี้เลย ปรากฏยังไงครับแม่งขึ้นแสกหน้าคุณเลยครับ จังหวะนั้นครับ ยังไงแล้วก็เสียตังค์ดีเรียบร้อย เออ นะครับทุกคน แล้วมันก็ค่อยมาลงจริง ๆ นะ จุดตรงนี้เนี่ยแหละครับ คือมันก็เด้งมานิดหน่อยเห็นปะแล้วพอลงอีกเด้งนิดมันก็ยังจะมีอีกช็อตเด้งขึ้นมาอีกนิดนะฮะ แล้วมันก็จะค่อยลงไปจริง ๆ เราจะกด ซื้อหรือขายก็ได้ในเวลานั้นโดยที่เรามีโอกาสได้กำไรหรือไม่ได้กำไรเช่นกัน มันคือ50-50ครับทุกคน คือถ้าให้ผมคิดว่า แม่งแบบ เป็นเลยที่พอเถอะนะครับผมถ้ามันจะเป็นแบบนั้น <laughs> นะฮะ อ่ะผมจะยกตัวอย่างเหตุจุดนี้แล้วกันนะครับทุกคน มันก็โดนกับผมมาหลายรอบแล้วแหละ คืออย่างนี้นะครับ ผมอะ เคย ได้ออเดอร์ประมาณอย่างนี้เลย แต่มันก็ไม่ใช่จุดนี้นะ แค่ยกตัวอย่าง เคยได้ออเดอร์ประมาณจุดนี้เลย เนี่ยประมาณตรงเนี้ยนะครับตรงปลายไส้ ได้ออเดอร์ซื้อนะ ผมก็ซื้อแล้วมันก็ขึ้นไปใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็อยากถือยาว นะครับน้องชายแต่ผมไม่ได้ตั้ง SL หน้าไม้นะ เพราะผมก็รู้อยู่แล้ว อย่างที่ผมพูดมาต้นคลิปก็คือกราฟมันจะย้อนกลับลงมานะครับ เพื่อที่จะแบบมาทำให้เราปิดออเดอร์ ผมก็เลยไม่ตั้งนะครับ ผมก็อยากปล่อยมันไปงั้นเลย ปรากฏยังไงรู้ไหม คือประมาณตรงนี้แล้วแม่งก็ พอปล่อยแม่งวิ่งปุ๊บ แม่งก็อย่างเงี้ย แม่งก็ลงมาอย่างเงี้ยน้องชาย เห็นไอ้แท่งตรงนี้ป่ะแท่งแดงๆอ่ะ แม่งก็ลงมาอย่างเงี้ย แล้วคือจังหวะนั้นอ่ะผมยังไม่เสียตังค์นะพอร์ตผมยังไม่โดนล้างนะแต่คือใจมันเสียไปแล้วทุกคนเข้าใจลงไหม เห็นกราฟแม่งลงแบบนี้คือใจมันเสียไปแล้ว เนี่ยทวนใหม่นะครับคือผมได้ออเดอร์ตรงนี้นะที่เมาส์ผมชี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ แท่งเขียวๆที่มันขึ้นไปแล้วมันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ2ชั่วโมงนะครับในการวิ่งแล้วปรากฏ2ชั่วโมงผ่านมาผมมาเปิดดูกราฟไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับแม่งอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ คือหลังจากนั้นผมคิดไว้แล้วว่าโอ้ราคามันต้องลงไปต่อแน่เลยวะ นะครับแล้วหลังจากนั้นเป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ ไอ้ชายเขารู้อยู่แล้วว่าเราคิดอะไรอยู่แล้ว เขารู้ว่าเราจะทำอะไรต่อ นะครับเขารู้พฤติกรรมคนที่มาเล่นนะครับผมคือผมก็มองว่า คือมันหลอกเราอะเอาง่ายๆคือมันพยายามจะหลอกเราคนที่เก่งจริงๆนะ คือผมอยากจะบอกว่ามันมีคนที่เก่งจริงๆก็มีก็คือคนที่รู้ทันทุกอย่าง แล้วก็ทำกำไรได้ นะครับทุกคนแต่คือ มันไม่ไหวจริงอะสำหรับผมเอาจริงๆนะแล้วก็ผมเชื่อว่า 90% ในตลาดก็เหมือนกับผมนะครับเพราะว่า มันไม่มีทางอยู่แล้วที่ตลาดนี้มันจะ เสียตังค์ให้กับคนเกินประมาณ 5-10% ในตลาดเพราะไม่งั้นแม่งก็เจ๊งพอดีนะครับผมคิดว่ามันก็น่าจะมีคนโดนแบบผมแหละแล้วก็ บางคนก็สู้ต่อเนาะบางคนก็เลิกเล่นกันไปแล้ว นะครับคือมันก็จะพยายามหลอกเราแบบนี้แหละจังหวะไหนที่มันควรจะขึ้นอ่ะแม่งก็เล่นลง จังหวะไหนที่มันควรจะลงแม่งก็เล่นขึ้น มึงบ้าหรือเปล่าโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้จริงๆก็ ไม่ได้ อยากจะมาแบบ ว่าร้ายคนที่เทรด forex นะครับแต่คือผมจะหมายถึงตลาด forex นั่นแหละไอ้เหี้ยแม่งแบบ suck อ่ะถ้าพูดเป็นภาษาฝรั่งนะแม่ง suck จัดๆ แต่ถ้าใครที่เทรดแล้วเนี่ยก็ได้กำไรทุกวัน ผมก็ขอชื่นชมในตัวคุณแล้วก็ทำต่อไปนะครับก็ถือว่าเขาเก่งนะครับคนที่เขาทำได้เนี่ย คือผมก็ยอมรับว่าผมแม่งทำไม่ได้เว้ย ผมก็ต้องยอมถอยออกมานะครับ ก็เหมือนกันครับทุกคนใครที่ขาดทุนเหมือนกับผมแล้วแบบ ลองหลายรอบมันไม่ได้ แล้วคืออย่างที่สำคัญครับต้องดูตังค์ในบัญชีท่านด้วยนะครับถ้าแม่งแบบ คือถ้าแม่งเหลือน้อยเต็มทีอ่ะก็เลิกเถอะนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าเรามีตังค์ใช่ไหมแนะนำนะไม่ต้องเทรด forex เอาไปซื้อหุ้นนะครับ ต้องบอกงี้ครับหลายคนสับสนหุ้นกับตลาด forex เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับตลาดหุ้นก็คือ เราสามารถเล่นได้แค่หน้าเดียวก็คือหน้า buy หน้าซื้อนะครับเราจะไม่สามารถ short sell มันได้ นะครับยกซะแต่ว่าเราจะไปทำอะไรที่มันเป็นแบบ ทำอะไรสักอย่างที่ธนาคารนี่แหละถ้าเราอยาก short sell อะเนาะแต่คือถ้าหุ้นอย่างทางการเนี่ย มันซื้อได้แค่อย่างเดียวนะครับซึ่งมันก็ง่ายเนาะเพราะเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ หุ้นผมอยากจะยกตัวอย่างก็คือ Apple คือหุ้นเนี่ยมันคือต่างกับ forex อย่างหนึ่งคือหุ้นอ่ะมันจะเป็นบริษัทใช่ไหมครับ ส่วน forex มันจะเป็นสินทรัพย์ หรือไม่ก็สกุลเงินซึ่งของอะไรแบบเนี้ย แม่งผันผวนง่ายมาก นะครับสกุลเงินสินทรัพย์ทองคำอะไรเงี้ยแม่งขึ้นลงโคตรง่ายเลย นะครับแต่ถ้าหุ้นเนี่ยทุกคนเห็นปะ ถ้าเป็นหุ้นอ่ะผมเปิดบริษัท Apple มานะ เราเล่นได้แค่หน้าซื้ออย่างเดียวนะอย่าลืมนะหุ้นอ่ะ เนี่ยคือดูนะครับหุ้นแม่งก็เห็นปะ Apple อ่ะถ้าเราเลือกหุ้นดีๆสักตัวแล้วซื้อมันนะครับ แม่งก็ขึ้นอย่างเดียวเลยดูดิมึงบ้าหรือเปล่า อ่ะก็ตามนี้แหละครับทุกคนนะจริงก็คลิปนี้ผมก็อยากจะมาระบายด้วยแหละ คือกูนอยตลาด forex อะเอาง่ายๆกูนอยมากกูนอยแม่งมาก นะครับผม <coughs> โอเคทุกคนก็ก่อนจากลาคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะถามว่ามีใครแล้วบ้างที่แบบเทรด forex แล้วเลิกนะครับแล้วมาเล่นหุ้นเหมือนกับผมบ้างนะครับสามารถแท็กมือกันได้นะ สามารถแท็กมือกันได้นะแล้วก็อย่าไปเสียใจนะครับที่เสียตังค์ให้กับ forex แล้วก็อย่าไปเสียดายเพราะว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเรานะครับทำให้ในอนาคตเนี่ยเราก็ตัดสินใจ ที่จะไม่เอาตังค์มาทิ้งให้กับมันอีก นะครับผมแล้วก็สำหรับใครบางคนที่เสียตังค์แล้วก็กลับมาเทรด forex ได้เนี่ยก็อันนี้ก็ถือว่ายินดีด้วยนะมันก็มี2ทางเลือกเนาะว่าแบบจะเล่นต่อหรือว่าจะหยุดนะครับทุกคนนะแต่ถ้าใครหันมาเล่นหุ้นเหมือนผมแล้วก็นะครับร่วมทีมกันได้นะ <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับก็ก่อนจากลากันในวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุนแล้วก็ขอให้มีสติเหมือนกับ ผมเอ้ยไม่ใช่สิผมไม่มีสติเลยตอนเล่น forex นะครับผมนะเติมอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคทุกคนก็ขอให้มีสตินะทุกคนในการลงทุนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะทุกคน